เกี่ยวข้าวหญ้าพี่น้องเกี่ยวข้าวหญ้านี่มาเบิ่งนี่ นี่ โพน เสียวหญ้าสำเร็จจ้ะวะ มันสิได้เข้าอยู่บ่นี่ ได้แต่หญ้าเด้อนี่ บ่ไปบ่มานี่พุ่น ทีมงานหน้าดำตาแดงอยู่นี่ สู้กับแดดกับหญ้าอยู่นี่ เอ็ด เอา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 มันสิแล้วอยู่ดอกนี่มื้อนี้ มาพี่น้องมา มาฮอดข้าวงามแล้วบัดนี้ เมื่อกี้นี่ข้าวหญ้าเมื่อกี้นี่ โอ้ ทีมงานเพิ่นก็บุกว่าซั่น เจอข้าวงามแล้วบัดนี้
ใหญ่ใหญ่
พอบักแงมใหญ่คือสิได้ข้าวลอยข้าวพันอยู่ดอกนี่
เกี่ยวข้าวน้ำกับบ้าน
มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี่ฝนตก สวยๆมาบัดแดดออกบัดนี้ มื้อหนึ่งสี่ฤดูห้าฤดูบ่ได้นี่ <laughs> ล่มแล้วบัดนี้ <laughs> มีครบเลยมื้อนี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดด อืม หมอกก็สิมีก็มาแต่เด็ก นี่แล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวดอข้าวดอ ข้าวดอบ้านเฮา ยังใส่คนเกี่ยวอยู่บ่ได้ใส่รถเกี่ยวคือทั้ง ทั้งบ้านทานเมืองพีเด้อ
แต่กูเบิดไฟแล้ว
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้แคมขั้นนี่ ดอกนี่ มันบ่หอมแต่ว่า มันก็งามเนาะสวยสดงดงามเด้ โอ้ แถวคันเต็ม ทั้งหญ้าทั้งหยัง ดอกหญ้าตั้งกันหน้าเนาะ มีเบิด หญ้าน้ำหญ้ายุบหญ้ายิบนี่ โอ้ นี่เป็นเขางั้นพี่น้องเขางั้นนี่ เขางั้นโอ้ท่วมหัวมัน นี่กำลังงามเนาะ กำลังกอง อีกประมาณสองทีก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ นี่เขางั้น สองปากข้าง ท่วมหัวเลยเขางั้น อันนี้แม่นน้องกลางหน้า ปลากำลังบ่อนบุเบะบุเบะเลย มีแต่ปลาซิวส่วนหลาย เนาะ นี่เกี่ยวแล้วหลังจากเกี่ยวแล้วก็สิย้าย เนี่ยนี่แหละเนาะเต็มหน้าเลย แบบมัดมัดเอาแล้วก็ พึ่งไว้ แบบหนึ่งก็เลี่ยนเลย บ่ได้มัดก็ กำว่างกำว่างเอาเนาะเวลาเกี่ยวแล้ว มันก็สิเป็นประมาณนี้ อืมตัวว่ามัดเขานี่เบิ่งว่า เอา เฮ็ดจังได อืม เฮ็ด
มาหาคลิปแล้ว
อืม อืม เอามาโจมใส่กันเอาเบิ่ง เป็นจังได สิรอดจะบ่รู้บ่รอด ผู้ว่าน้อยมัดเขานี่ โสดเด้อผู้ว่านี่เด้อ หาเมียอยู่นี่ อายกองขนาด อืมมีจะเข้ากองนี่ เฮ็ดไปนี่แหละชีวิตชาวนา อืม อืมมา
เออเลยนะ
อืม มาไปเอา เฮ็ด บุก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 ซ้อมไว้ เพื่อได้ลูกได้เมียสบาย อืม ดูว่าได้ลูกได้เมียบ่อยากเฮ็ดนาบ่ มันก็ดีกันเด้ อืม คนเขาเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ย มัดแล้วล่ะฝนบานนี่ คักคักว่านี่ อืมโอ้ โอ้เอ้า ตายยังเฮ็ด เฮ็ดบักหน่อยนี่เลือกแท้ เอา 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 เลือกก็ไปเอาเอามึง
แม่นเลยค่ะ
เอาว่า อืม อืม เวลาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา ฝนตกค่ำนี่ บุยน้ำบ่เนี่ย เออ ใครอยู่ซะ
มาแล้วจับรถแล้วโทรศัพท์มา
เยอะ
ตาย
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขามึงก็ว่านี่ ฝนตกค่ำเหรอ ฝนตกบ่แห้งบ่อยู่เนี่ย
แห้งนี่นี่
อยู่บ้านพวกแห้งเลย
มาพอดีเปียกเปียกเปียกนะ
เออ เพราะว่าคักแล้วอ่ะ โอ้มัดเอาในนี้เลยบ่นี่
เดี๋ยวเฮ็ดได้ซะ
บ่
ทำเฮ็ดนี่เบิ่ง
บ่ให้มันเปียกบ่
ก็มาพังเบิ่ง เฮ็ดในนี้ก่อน
เออ
พังเบิ่งก่อน
อืม
มันบ่เฮ็ดในนี้ผัดอันนั้นไหน
มันน่าแหง
โอ้
อืม
มาเด้อมาเกี่ยวข้าวฝนตกห้ำนาแม่เบา
มา มา มาเกี่ยวคอพี่น้องเกี่ยวข้าวนี่
ซอยกันเด้อมันแล้วมื้อนี้เด้อ
เออ คน คักนะ อืม
เขาน้ำพังเสียงฝนไปน้ำ
อืม อันนี้เขาดอเขาดอพี่น้องเขาดอ อืม อืม เขาดอแล้วนี่ อันนี้ก็เริ่มเขางั้นก็เริ่ม
เอานี่
อืม
เย็นพอดีพอดีฮะนี่
อืม มาพี่น้องมาเริ่มขึ้นที่เขาแล้ว อืม
เดี๋ยวขอแล้วไปแล้ว
นี่
เข้าเด้อ
ตำถั่วตำถั่ว ออมกบนี่
ถ่ายมาทางลูกชายมึงเด้อ
อืม อืมโอ้ คัก แซ่บเฉยอืม
หนึ่งปลานี้นะอ่อนกบ
อืม อืมลงไปดิ้นออมกบ
ยกของ
จากใส่ตำถั่ว
ตำถั่วครับ
นี่เรื่องถั่วพี่น้องนี่ ถั่วให้ได้นี่
ลงเลยจะยังลงเลย
อืม
คือเบ้ามัน